พี่น้องที่รัก ในประเทศอิสราเอล สมัยของพระเยซูเจ้า การดำเนินชีวิตของประชาชนค่อนข้างที่จะลำบาก การเดินทางที่นิยมใช้กันมากในสมัยนั้น ก็คือการเดินทางด้วยเท้า พวกเขาต้องเดินบนถนนที่ ครุขระและก็เต็มไปด้วยฝุ่นละอองเป็นระยะยาวไกล เพื่อที่จะเดินทางจากกาลิลีไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พวกเขานิยมใช้ลาเพื่อบรรทุกสัมภาระสิ่งของ มากกว่าที่จะใช้นั่งเอง แต่ถ้าการเดินทางนั้น มีผู้หญิงและก็เด็กมาด้วย พวกเขาก็จะให้ผู้หญิงและก็เด็กนั่งบนหลังลา เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่บ่อยครั้ง ผู้เดินทางมักจะมาถึงจุดหมายปลายทาง ด้วยเท้าที่บาดเจ็บและก็บวม และก็เพื่อเป็นเครื่องหมายของการต้อนรับที่อบอุ่น เจ้าบ้านก็จะให้คนใช้ หรือว่าทาส เอาน้ำอุ่นมาให้แขกแล้วก็ นวดเท้าเพื่อให้ความเจ็บปวดได้ ผ่อนคลายลง การล้างเท้าและก็นวดเท้านี้ เป็นบริการที่ถูกให้ ตาม บ้านพักหรือว่าโรงแรมตามเส้นทางสำคัญในสมัยนั้นด้วย ผู้เดินทางที่เหนื่อยอ่อนจากการเดินทางไกล ก็สามารถเข้าไปในที่พัก ล้างเท้าที่อ่อนล้าของตนเอง และก็รับประทานอาหาร เพื่อว่ากำลังวังชาของพวกเขาจะได้ฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและก็สามารถเดินทางต่อไป จนถึงจุดหมายปลายทางที่เขาได้ คาดหวังไว้ เพราะคิดว่าบรรดาศิษย์ของพระเยซูเจ้า เองก็น่าที่จะเข้าใจ การที่พระองค์ทรงล้างเท้าพวกเขา ใน แสงสว่างของภูมิหลังทางวัฒนธรรมอันนี้เอง และก็ยิ่งกว่านั้นการล้างเท้าที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำนี้ ยังชี้ให้เราเห็นถึงความหมายที่แท้จริงของศีลมหาสนิท ที่เรากำลังฉลองในค่ำคืนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเราเข้าใจในแสงสว่างของการล้างเท้าเนี่ย ศีลมหาสนิทของเรา ก็ไม่ต่างจากสถานที่ ฟื้นฟู พละกำลังสำหรับผู้เดินทาง ในแง่มุมหนึ่ง ชีวิตคริสตชนในโลกนี้เป็นการจาริกไปเรื่อยๆเป็นการเดินทางที่ยาวไกล และก็ยากลำบาก บางครั้งบนเส้นทางสายนี้ เราอาจจะรู้สึกหมดแรงและก็อ่อนล้า ไม่อยากก้าวเดินอีกต่อไป และอยากจะหันหลังกลับ แต่พระเยซูเจ้า ประทานศีลมหาสนิทให้กับเรา ซึ่งก็เป็นเสมือนกับสถานที่ที่เราสามารถเข้าไปล้างเท้าที่บอบช้ำและก็เจ็บปวดของเราและก็ฟื้นฟูพละกำลังของเราเพื่อเราจะสามารถเดินทางต่อไป จนบรรลุถึงเมืองสวรรค์ได้ เมื่อเราให้ศีลมหาสนิท แก่ผู้ป่วย หรือว่าผู้ที่กำลังจะสิ้นใจเนี่ย เราเรียกศีลมหาสนิทดังกล่าว ในภาษาละตินว่า Viaticum ซึ่งก็แปลว่าเสบียงสำหรับการเดินทาง เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ในสมัยก่อนเวลา พระสงฆ์ไปส่งศีลมหาสนิทให้คนป่วยเนี่ย เรามักจะเรียกว่าไปส่งศีลเสบียง ศีลมหาสนิทเป็นเสบียงที่ช่วยให้เราฟื้นฟูพละกำลัง เพื่อว่าเราจะสามารถเดินทางไปหาพระเจ้าพระบิดาของเราได้อีกต่อไป ในพระวรสารที่เราเพิ่งได้รับฟังในวันนี้ นักบุญเปโตรท่านรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าใดนัก เมื่อพระเยซูเจ้าจะมาล้างเท้าท่าน ท่านจึงทูลพระองค์ว่า พระเจ้าข้าพระองค์จะล้างเท้าของข้าพเจ้าหรือ ข้าพเจ้าไม่ยอมให้พระองค์ล้างเท้าข้าพเจ้า เพราะคิดว่าในฐานะศิษย์คนหนึ่งเนี่ย ท่านคงคิดว่า ควรเป็นท่านมากกว่าที่จะล้างเท้าให้พระเยซูเจ้าผู้ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่าน หรือว่าแม้แต่ล้างเท้าให้ศิษย์คนอื่นๆด้วย บางครั้งการเป็นฝ่ายรับ และก็ปล่อยให้คนอื่นมาล้างเท้าเราเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมากกว่าการที่เราจะไปล้างเท้าคนอื่นเสียอีก แต่การปล่อยให้เท้าของเราถูกล้าง และก็การล้างเท้าคนอื่น เป็นสองด้านที่สำคัญ ของชีวิตคริสตชนของเรา ด้านแรกและก็จำเป็นมากที่สุดก็คือ การปล่อยให้องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเนี่ยล้างเรา เหมือนที่พระเยซูเจ้าตรัสกับนักบุญเปโตรว่า ถ้าท่านไม่ให้เราล้างท่านจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา นั่นก็คือนักบุญเปโตรจะไม่มีความสัมพันธ์อันใดกับพระเยซูเจ้าอีกต่อไป คือจะไม่มีส่วนร่วมในภารกิจและก็พระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์นั่นเอง ความจริงประการหนึ่งที่เราจะต้องจำไว้เสมอ ก็คือว่า อันดับแรก เราต้องปล่อยให้พระเยซูเจ้า ชำระล้างเราให้สะอาดหมดจดจากบาปด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง เพื่อว่าเราจะเป็นของพระองค์ก่อน จากนั้นเท่านั้น เราจึงจะ ได้รับอำนาจและก็เป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะล้างเท้าให้ พี่น้องชายหญิงของเราในพระนามของพระองค์ และก็เมื่อความจริงประการนี้กระจ่างขึ้น นักบุญเปโตรก็เริ่ม คลายความอึดอัดใจและก็ทูลพระเยซูเจ้าว่า พระเจ้าข้าอย่าล้างเฉพาะเท้าเท่านั้น แต่ล้างทั้งมือและก็ศีรษะด้วย สิ่งที่สำคัญที่เราไม่ควรลืมก็คือ พระเยซูเจ้าทรงปรารถนา ให้เราทุกคนมีส่วนร่วมในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ โดยมีเงื่อนไขว่า เราต้องปล่อยให้พระองค์ช่วยเหลือเราและให้พระองค์ชำระล้างเราให้บริสุทธิ์ในศีลล้างบาปที่พระองค์ทรงสถาปนาขึ้น อีกด้านหนึ่งซึ่งสำคัญไม่แพ้กันก็คือ หลังจากที่เท้าของเราได้รับการล้างให้สะอาด โดยพระเยซูเจ้าแล้วเนี่ย เราต้องไปและก็ล้างเท้าให้คนอื่นด้วย นักบุญยอห์นบอกเราอย่างชัดเจนในพระวรสารในวันนี้ว่า หลังจากพระเยซูเจ้าทรงล้างเท้าให้บรรดาศิษย์ของพระองค์แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ท่านเข้าใจไหมว่า เราทำอะไรให้ท่าน ท่านทั้งหลายเรียกเราว่าอาจารย์และองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ถูกแล้ว เพราะเราเป็นอย่างนั้นจริงๆในเมื่อเราซึ่งเป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าและอาจารย์ยังล้างเท้าให้ท่าน ท่านก็ต้องล้างเท้าให้กันและกันด้วย เราวางแบบอย่างไว้ให้แล้ว ท่านจะได้ทำเหมือนกับที่เราทำกับท่าน แน่นอนการล้างเท้าซึ่งกันและกัน ซึ่งพระเยซูเจ้าทรงกำชับบรรดา อัครสาวกของพระองค์ให้กระทำตามแบบอย่างของพระองค์นั้น มันเป็นงานของทาสนั่นคือเป็นการรับใช้ ซึ่งกันและกันเป็นการการรับใช้กันและกันด้วยความรักและก็ด้วยความถ่อมตนอีกด้วย ถ้าเราฟังข่าว ในค่ำคืนนี้พระสันตะปาปาของเรา จะไปล้างเท้า ที่คุกให้กับนักโทษหนุ่มๆสิบสองคน ซึ่งในท่ามกลางพวกเขาก็ไม่ใช่คาทอลิกด้วย เป็นคนมาจากประเทศอียิปต์โมร็อกโก มาจากประเทศทางยุโรปตะวันออก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสุภาพถ่อมตนของพระองค์อย่างถึงที่สุดจริงๆ พระองค์ในตามธรรมเนียมสมัยก่อนเนี่ยพระสังฆราช พระสันตะปาปาจะไปล้างเท้าให้บรรดาพระสงฆ์ผู้อาวุโส ที่อยู่ที่กรุงโรมนั่นแหละ แต่ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ทีเดียว พระสันตะปาปาของเราทรงถ่อมตน ลงมาจนถึงที่สุดไปล้างเท้าให้กับนักโทษหนุ่มๆ ซึ่งไม่ใช่คาทอลิกด้วย ซึ่งก็เป็นแบบอย่างของความสุภาพถ่อมตน ซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเราได้ดึกทำเป็นแบบอย่างเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักวันนี้พระเยซูเจ้า ทรงชี้ให้บรรดาศิษย์ของพระองค์ ซึ่งรวมทั้งเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วย ให้เห็นถึงความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดระหว่างการที่พระองค์ทรงล้างเท้าพวกเขา และการที่พวกเขาล้างเท้าของคนอื่น ถ้าศีลมหาสนิทเป็นสถานที่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงล้างเท้าเรา ชีวิตแต่ละวันของเราก็ควรจะเป็นสถานที่ที่เราควรล้างเท้าให้คนอื่นด้วย นั่นก็คือรับใช้คนอื่นด้วย พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าความจริงที่ว่าพระเยซูเจ้าเสด็จมาบนโลกนี้เพื่อรับใช้เราด้วยการมอบชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ควรที่จะเป็นแรงผลักดันให้เรารับใช้คนอื่น ศีลมหาสนิทนำไปสู่ชีวิตและก็ชีวิตของเราก็ควรที่จะมุ่งไปหาศีลมหาสนิทด้วยเช่นเดียวกัน ความศรัทธาที่แท้จริงต่อศีลมหาสนิทจะต้องนำเราไปสู่การรับใช้ผู้อื่น พระเยซูเจ้าผู้ทรงบีปังแห่งศีลมหาสนิท ทรงล้างเท้าบรรดาศิษย์ของพระองค์ด้วยฉันใด เราต้องเจริญชีวิตของเราตามแบบอย่างของพระองค์ ทั้งในพิธีบูชาขอบพระคุณ ซึ่งเรากำลังเฉลิมฉลองร่วมกันในขณะนี้ และก็ในชีวิตจริงที่บ้านของเราแต่ละคนด้วย ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน